ผมเคยฝันแบบนี้มาก่อน เหมือนเดิมเลย อีกแล้วเหรอวะ แม่งเอ้ย เอาล่ะ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมอยาก อยากเล่าฝัน เอ่อ เมื่อคืน หรือเมื่อเช้าตอนตื่นนี่แหละ นั่นแหละ เป็นฝันที่ผมเคยฝันเห็นแบบนี้มาแล้ว ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นรอบที่สอง คือเหตุการณ์ เขาเรียกว่าอะไร เหตุการณ์ใหญ่ๆอะ ประมาณว่าเนื้อหาของมัน มันสื่อ มันสื่อออกมาเหมือนเดิมอะ รายละเอียดยิบย่อยอะ ผม ผมจำไม่ได้หรอก แต่ผมแค่รู้ว่าเนี่ย มัน มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ ในฝันนะ ในฝันรอบแรกอะ เป็นแบบนี้ แล้วผมมาจำได้ ก็ตอนนี้ว่า เออ เคยฝันแบบนี้แล้ว เพราะนั้นแล้วผมอยากเล่ามาก ตัวนี้คือฉากแรกนะ ทั้งหมดนี้คือฉากแรก อ่ะ เริ่มจากผมก็คือคนนี้ ไอ้น้อยนี่ กับเพื่อน ผู้หญิง ใครก็ไม่รู้ กูไม่เห็นหน้าในฝัน คือผมจินตนาการแหละ เออ ก็ไปเรียนมหาลัยเหรอวะ เออ ไม่รู้แหละ คือมหาลัยเหี้ยอะไรไม่รู้ มีตึก มีตึกเดียวอะ เออ กูก็ไป กูไปเรียน แล้วกูก็สงสัย แบบเดินออกมาที่หน้าต่างเนี่ยนะ สงสัยว่า เออ ไม่งู งูเหี้ยเนี่ย มันถึงไม่ขยับมาเป็นร้อยร้อยปี ผมก็คุยกับเพื่อน แต่มันก็ไม่ได้ตอบเลยนะ ตอนนั้นนะ ณ ตอนที่ผมจำฝันได้นะ เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรผม ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะ ไอ้สีเนี่ย สีไข่ แม่น้ำสีไข่ น้ำขุ่น เออ อันนี้เป็นตลิ่ง งูมันอยู่ตลิ่ง แล้วหางมันก็จมอยู่ในน้ำ เอ้ยจริงน้ำมันไม่ได้ไหลแรงขนาดนี้นะ ในฝันอะ ลบลบลบออกไป ถ้าลบมันจะเป็นสีขาวอ่ะ เออ สีขาวนี่แหละ ไม่ว่าน้ำไหลไม่แรงมาก อุ้ย ผมให้ น้ำมันไหลไม่แรง เออ แล้วมันมีอีก มันมีอันนี้อีก อ่า ว่า ว่าเสริมแบบ มันมีคน มันมีคนเล่น เล่นบอล เล่นบอลน้ำเว้ย ตรงนี้เป็นตะข่ายแล้วกันอ่ะ มีโกอยู่หนึ่งคน มับมับ เขาเล่นกันทีมละสามมั้ง น่าจะอ่านี่ทีมเทา อีกทีมเป็นสีแดงกูจำได้เลย เออกูดูกูกูดูคนด้วยเออในฝันอ่ะเออ ทีมสีแดง อ่ะมีคนยืนตรงนี้คน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวผมสองตัว สองตัวนี้นะผมอ่ะสองตัวนี้ ถ้าเลิกเรียน พวกผมจะมาอยู่ตรงนี้ อ่า เหตุการณ์ฟุตบอลนะโอ้โคตรเท่ อ่ะ ลูกบอลอยู่ที่คนนี้ นี่อันนี้กูจำได้ นี่คือลูกบอลนะ อ่ะเอามาต่อ ต่อกันที่ผมสงสัยเนาะว่าทำไมเอองูนี้ไม่ขยับมาเป็นร้อยร้อยปี ผมก็คุยกับเพื่อนใช่ไหม แล้วพอมาอีก เลิกเรียนพอเลิกเรียน ผมกับเพื่อน อ่ะย้ายไป จากตรงนี้ มาอยู่ที่โขดหิน ก็มาดู ก็ปกติก็มาดูคน คนเล่นบอล ในน้ำนี่แหละ เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านแล้วมั้งกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แล้วมันมีจังหวะ ที่ผมเดินเดินเข้ามาใกล้ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเดินมาประมาณนี้อ่าผมอยู่ตรงนี้ละ เพื่อนก็อยู่ตรงนี้หลังผม มา มันมีช็อตพี่ชายคนนี้เว้ย เนี่ยคนนี้คนนี้ ที่ แม่งเตะฟรีคิก ได้ฟาวได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลย แม่งเตะฟรีคิก คือ เหตุการณ์ในฝันอะขาทุกคน ทุกคนสาหกหกคนเนี้ย ขาเขาจมน้ำนะ ไปจนถึงหัวเข่า แต่พี่พี่คนเนี้ย ก็ก็ยืนแบบจมหัวเข่าแหละแล้วบอลลอยน้ำ แล้วพี่เขาก็วิ่ง ปัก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 วิ่งจนเท้า เท้าแตะผิวน้ำอะ ไอ้เหี้ยแล้วก็เตะบอล เข้าโกแบบ ฟูดปิ้วโกเล็กนิดเดียวอะ โคตรแบบ มึงเป็นใครเนี่ย โคตรเท่ เออผมก็ ตอนนั้นผมก็ เชี่ยเชี่ยเหมือนตอนนี้เลย ตกใจ ทีนี้ผมก็หันไปดูงู ป๊าบสายตามองที่งู หยิบมือถือมาถ่าย มือถือ แต่ว่ากล้องมันมัวมากเว้ย แล้วเพื่อนผมผู้หญิงคนนี้ เขาก็พูดมา พูดว่า มือถือมึงกากจังวะ โอ้โห แม่งด่ากู แต่กล้องที่ผมถ่ายคือแบบ คือมันเห็นภาพลางๆอะฮะ เห็นภาพงูเบลอเลย แบบไม่สามารถถ่ายได้อะ แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปก็คือ ผมกับเพื่อนยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ นี่ ผมเพื่อนผู้หญิงอยู่ตรงนี้อยู่ คือหัน หลังจากเมื่อกี้ใช่ไหม เออ หลังจากที่มันถ่ายมัว แล้วกูโดนด่าว่าโทรศัพท์กากเนี่ย แล้วเราสองคนก็หันไปดูข้างบนเว้ย พอได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายมาจากหมู่บ้าน เออ หันไปดูทางที่จริงมัน มันต่างระดับกันนะ ไอ พื้นที่ตรงหมู่บ้านเนี่ยมันยกยกสูงหน่อยเพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำเนาะ เออ กูว่าไม่เป็นละ ส่วนนักบอลจริงๆมันมัน มัน ในฝันกูมันหายไปไหนไม่รู้แล้ว เห็นโวกเวกโวยวายกันว่าเกิดอะไรขึ้น เออ ในณจังหวะเนี้ย พวกผมยังยังไม่เห็นงูงูตรงนี้นะ งูตรงซ้ายเนี่ย ในฝันนะว่าผมสองคนยังไม่เห็น แต่แบบ ได้ยินเสียงดังอะ เออ เอ้ย เอ้ย เนี่ย วิ่งหนีกัน แล้วก็หันกลับมาดูฝั่งขวา ซึ่งคือตรงนี้ คืองู งูแม่งบวม คือมันตัวใหญ่ขึ้นแหละ อยู่ดีก็ขยาย พวกผมสองคนก็เลย ตกใจ ตกใจจัด เฮ้ย เฮ้ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลยวิ่งขึ้นไปดูที่หมู่บ้าน ตอกแตก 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 เฮีย เห็นคน เนี่ย เห็นคนวิ่งหนี ผมวิ่งขึ้นมาทางนี้นะ ในทางขวาเนี่ย แต่กูวิ่งไงอยู่ในน้ำ วิ่งบนน้ำเลยแม่ง ช่างแม่งเลย วิ่งตอกแตกแตกเจอ เนี่ย ไล่กำลังไล่แดกคนอยู่เลย กินไปละ งวบแมบ งวบแมบ จากนั้นผมสองคนก็วิ่งเข้าบ้าน บ้าน บ้านกูหลังไหนกูก็ไม่รู้อ่ะในเนี้ย <laughs> ก็วิ่งไปบ้านผม เอาไปว่าบ้านหลังนี้กัน ปับ เข้าไป บ้านมีสองชั้นเนาะ ใน ในฝันนะ มีบันไดด้วย เออ แล้วกูก็ กูกับเพื่อน ก็มาดู ดูผ่าน กระจกหน้าบ้าน ก็นั่นแหละสภาพ ตายตายห่ากันหมดโดนแรกกันหมด กูก็ตัดสินใจที่ปิดผ้าม่าน เพราะกูไม่อยากดูกูกลัว สัตว์ถ้ามีในชีวิตจริงกูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> แต่ มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ย <laughs> ก็ต่อไป ก็เลขที่สามแล้วนะ กูมานั่งคุยกับป้ากู ว่าป้ากูก็พูดขึ้นมาว่าเออถ้ามีเที่ยวบินตอนนี้ก็คงจะดีเนาะ ก็คือมาถึง อยู่สนามบินแล้วบินออกไปหนีไปที่ที่ประเทศที่ปลอดภัยอะประมาณนั้นอะ ในฝันกูเป็น กูคิดแบบนั้นนะกูคิดแต่ว่าป้ากูเป็นคนพูด ป้าสีเทาๆเนี่ยนะ เออป้ากูเป็นคนพูด กูก็เออกูก็หัวเราะ แต่ทำไม กูหน้าบึ้งวะ ลบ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  กูหัวเราะกูหัวเราะ เนี่ย ฮ่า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  แล้วเพื่อนกูอะหัวเราะละมั้ง <laughs> เออถ้ามีเที่ยวบินเออไม่งั้นป้ากูจะยิ้มทำไมใช่ไหม เออถ้ามีเที่ยวบินก็คงจะหนีออกมาได้ละ เออ ในนี้กูก็ตัดสินใจ เปิดดูอีกรอบหนึ่ง ก็ตายห่าไปแล้วอ่ะ ตายห่าไปเยอะมาก สี่เนาะข้อสี่แล้วข้อที่ห้าไอ้งูเชี่ยนั่นอ่ะ มันแปลงกายเป็นคน เช็ดเค แฟนตาซีจัดจัด แฟนตาซีแต่แม่งตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วไอ้สัส แม่งกลายเป็นคนคือกูจำภาพได้เลยเป็นลุงอ้วน <laughs> ลุงอ้วน ลุงอ้วน เอ ดี อาร์ ลุงอ้วนใน ในนั้นอ่ะเออ ก็คือลงพุง ว่ารู้สะเดือน สะดือใหญ่มาก <laughs> คือพุงใหญ่มาก แต่ว่าแขนเนี่ยแขนเป็นกล้ามเลยแล้วหัวก็ลาน กำลังเดินมาทางบ้านกูเลย แล้วมันก็เดินอ้อมเข้าไปที่ ที่หลังบ้าน เปิดประตูปุ๊บ เข้ามา เฮ้ยไม่ก่อนหน้านั้นคือ เออพอกูเห็นปุ๊บเพื่อนกูก็เห็นใช่ไหมรูปที่ห้าเนี่ย ก็เห็นทั้งคู่ แล้วรูปที่หกก็คืออันนี้ ซึ่งเพื่อนเพื่อนกูบอกว่า ตัวมันเนี่ย จะโดน ไอ้ งูเหี้ยนั่นน่ะ นั่นแหละโดนแบบนั้นแหละ แน่ๆเลย กูก็เลยแบบฮะหน้าหน้าเหวออย่างนี้เลย แบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย มัน มึงคิดที่อะไรอยู่ มันเป็นไปได้หรอ ที่มึงจะไปโดน ไอ้งูเหี้ยนั่นจะพามึงพาตัวมึงไปทำอย่างนั้น ไม่มีเพื่อนกูมันก็เลยเศร้า กูก็เลยฮะหน้าเหวอ และรูปที่เจ็ด ก็คือ มันเออเลื่อนลงมาเออ มันมาเคาะหลังบ้านอะไรที่บอกมันมาเปิดละ มันเดินเข้ามา มันเอาเค้กมาให้เพื่อนกูแดก เฮ้ยแต่ก่อนหน้านั้นคือมันเปิดประตูปุ๊บแล้ว ในฝันอะคือ กลัวกูนะ กูกลัวสุดขีด แบบกลัวสัตว์กลัวเหี้ยๆกูอยู่ดีก็นึกถึงพ่อแม่เออ พ่อแม่กู หายไปไหนวะในฝันนี่คือยังไม่เจอเลย เป็นไรเปล่าวะตายยังอะไรแบบเนี้ย กูก็วิ่งวิ่งไปหยิบรูปทั้งสองคนน่ะเอามากอดไว้ แล้วกูก็เดินวิ่งขึ้นบันไดไม่ไม่เดินวิ่งขึ้นบันไดเลย คันไดเฉยทุยวิ่งขึ้นบันได <laughs> วิ่งขึ้นบันไดไป กูหลบอยู่ข้างบน แล้วก็คือห้อยห้อยแค่หัวลงมาเพราะอยากเสือกอะคือกูอยากรู้อะ ว่าไอ้เชี่ยนี่มันมาทำอะไรและไอ้โล้นนี่ไอ้ร้านเนี่ย มันเอาเค้กมาให้เพื่อนกูแดก แล้วกูก็ตื่น ตื่นแบบงงๆตื่นแบบ ฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูฝันเชี่ยอะไรวะเนี่ยกูตื่นมาปุ๊บกูจดเลย จดฝันไว้ในโน้ตเลย โอเคเรามาอยู่ที่ รูปของฝันฉากที่หนึ่ง นะครับเราอยู่ในหมู่บ้าน แห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนี้มีแม่น้ำที่ไหลไม่แรง ความกว้างพอๆกับสนามบอล อ่ะ มีอนาคอนด้ายักษ์นิ่งอยู่ตรงตลิ่งหางจุ่มในน้ำเรามองเห็นจากตึกเรียนซึ่งก็คือ ไอ้เหี้ยนี่แหละตึกตึกเรียนกู กูเห็นในห้องน้ำด้วยกูมองผ่านจากกระจกห้องน้ำอ้าวแล้วเพื่อนกูอยู่กูได้ไงสัส ไปอันนี้วงเล็บนะไปเรียนแล้วเห็นงูจากห้องน้ำ เนี่ย เหมือนเดิมเลยอ๋อคือเหมือนกับครั้งที่แล้วเพราะตอนแรกเรามองคนเล่นฟุตบอลเหนือน้ำเหตุการณ์ถัดมาเราเลิกเรียน แล้วไปเล่นที่น้ำนั้นกับเพื่อนเพื่อดูเขาเล่นบอล แล้วเราก็สงสัยสุดๆว่าทำไมงูไม่ขยับเป็นร้อยร้อยปี ทำไมไม่มีใครไปสำรวจ ทำไมไม่มีใครเข้าใกล้ จากนั้นเราก็เข้าไปใกล้ห่างจากส่วนที่เหนือน้ำที่ใกล้น้ำที่สุด ยี่สิบ เมตร ส่วนหัว ห้าสิบ เมตร ก็คือจากหัวมันเนี่ยห่างจากตัวกู ห้าสิบ ตัวเนี้ย ยี่สิบ โอเค ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ลักษณะคือมันขึ้นจากน้ำแบบเฉียงออกจากฝั่งเราก็คือตามรูป พอเราหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป กล้องมันมัวมาก เพื่อนเลยพูดว่ามือถืออย่างกาก จากนั้นก็มีเสียงมาจากทางหมู่บ้าน เรากับเพื่อนหันไปดู ก็คืออนาคอนดาที่ขยายใหญ่ขึ้น กำลังไล่กินคน หันกลับมามองข้างๆ ก็คือข้างขวาเนี่ย พี่แรกผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หันมามองข้างขวา ส่วนลำตัวมันก็ขยายขึ้นเยอะมาก เรากับเพื่อนก็วิ่งหนีเข้าบ้าน อ่า เนี่ย พอวิ่งหนีเข้าบ้านก็มาเป็นฉากที่สาม เราทั้งสามคนรีบปิดทุกอย่างปิดประตูปิดหน้าต่างปิดผ้าม่าน แต่เราสามคนก็แง้มดูออกกูแง้มดูแล้วกูว่ากูดูก่อนแล้วกูก็ปิด และพวกเราก็เห็นคนตายต่อหน้า พวกเรากลัวมาก และเวลาก็ผ่านไป เรากับป้าก็พูดและหัวเราะกันว่าถ้ามีเที่ยวบินตอนนี้ก็ดีเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ แล้วป้าในรูปเนี่ยเป็นคนพิการ จนไอ้งูนั่นมันตรงมาที่บ้านเรา เพื่อนเราเลยพูดว่า นั่นแหละ มันจะเอาตัวเขาอะไปทำแบบนั้น พูดด้วยสีหน้าซีดและหวาดกลัว แบบงูนั่นมันชอบ งูนั่นมันน่าจะชอบเพื่อนเรา จากนั้นงูก็แปลงร่างเป็นคน ลักษณะอ้วน หน้าท้องมีกล้ามแขน อ๋อ อ้วนที่หน้าท้อง และมีกล้ามแขนหัวล้าน เรากลัวมาก มันเดินมาเคาะประตูหลังบ้าน เพราะอยากเจอเพื่อนเรา เราไปหารูปพ่อแม่เรามาและวิ่งขึ้นบันได แล้วก็ห้อยหัวนี่แหละ กลับเพื่อมาดูสถานการณ์ เพื่อนเราเปิดประตู มันเอาเค้กมาให้เพื่อนเรากิน แล้วมันก็ปิดประตู ณ เวลานั้นเราคิดถึงพ่อแม่มาก ไม่อยากให้ตายเลย แล้วกูก็ตื่น ทำไมในฝันกูเหี้ยจังวะ <laughs> นั่นสิ กูหนีทิ้งป้าที่พิการไม่พอ ทิ้งเพื่อนอีก โอ้โห ก็สรุปแล้ว คือกูอยากรู้เหี้ยเลย ว่าทำไมกูถึงฝันแบบนี้ถึงสองรอบ สองครั้งสองครา เนื้อในอาจจะไม่เหมือนวะแต่แบบโดยรวมใหญ่ๆนี่คือมันใช่อ่ะ มีการโดนฆ่าทั้งหมู่บ้าน มีไอสัตว์ประหลาด มีสิ่งที่ทำให้ผมกลัวแล้วผมก็หนี แล้วก็สะดุ้งตื่น ประมาณนี้ ก็ นั่นแหละ ก็อยากเล่าอ่ะ มันมัน มันสองครั้งสองครา เดจาวูอ่ะ เดจาวูในฝันเด้ เออ ไปละ บายบาย